When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
ก็สวัสดีครับก็อยู่ผม Titiwat Gamer เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกช่องทางติดต่อผมครับ สำหรับผู้ที่กด Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณทุก การกด Subscribe นะครับ สำหรับช่องทางติดต่อผมก็มีอยู่ สาม ช่องทางครับ ช่องทางที่หนึ่งก็เป็นเพจของช่อง Channel ของผมครับ พิมพ์ค้นหาไปว่า Titiwat Gamer Channel ครับ Titiwat Gamer พิมพ์ว่า Titiwat Gamer TV ครับ นี่ครับ ตามตัวอย่างนี้เลย ก็คืออันนี้นี่เองครับ ก็เพจนี้จะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ พอมีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตทางเพจนี้มากกว่าจะลงวิดีโอนะครับ ก็มากดไลค์กันได้นะครับ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คนครับ ซึ่งผมจะโพสต์อัปเดต ประจำครับ ทั้งคลิปใหม่วิธีการโกงเกมต่างๆครับ ก็มีทุก อันครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือเฟซส่วนตัวของผมครับ พิมพ์ค้นหาไปว่าทิติวัฒน์สวนโลครับ นี่คือเฟซส่วนตัวของผมครับ สามารถแอดเข้ามากันได้ครับ อันนี้เลยครับ ทิติวัฒน์สวนโลครับ อันแรกครับ ก็จะเป็นเฟซส่วนตัวของผมครับ สามารถแอดเข้ามากันได้ครับ ซึ่งเพื่อนก็ยังไม่เต็มนะครับ สามารถรับแอดได้ ใครที่อยากให้รับแอดก็ แอดเข้ามาได้เลยครับ ผมจะรับทุกคนครับ ส่วนช่องทางที่สามก็คือทาง line ครับ สามารถแอดเข้ามาได้ครับ ไอ ดี ทิติวัฒน์ ไอ ดี Titiwat Gamer ทีวีครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่ง line ผมไม่ค่อยได้เปิดเข้ามาเล่นครับ ถ้าส่วนมากจะไม่ได้ค่อยได้ตอบครับ ถ้าใครอยากจะทักทายอะไรก็ ใช้เฟซเป็นส่วนใหญ่ดีกว่าครับ